สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พ่อพราหมณ์เพิ่นตัดผมให้หลานชายพี่น้อง
อย่าติ้งลูกหล่า มันสิบ่งาม
ตัดผมให้หลานชายน้อย กับน้องไหมพี่น้องเอ้ย น้องไหมนะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปยังหาย เออ เอา มาเอา สบายดีพี่น้อง
อย่าติ้ง อย่าติ้ง
ตัดผมให้น้องแทน ทรงเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้อง
อ่ะ อย่าง่วมขึ้นง่วมลงเลยติ
บ่ได้ดอก
บัดงอนแล้วก็เนียมบ่ จังว่าหดลง หดลง
มันน่าขี้กระเนียมบ่ลูก ฮะ
ก้มลงลูก ก้มลง
บ่หายแล้วบาดนี้
อย่าบายมันลูก อย่าบายมัน
เอา
มันน่าขี้กระเนียมบ่ลูก ฮะ บ่ มันน่าขี้กระเนียมบ่
แน่
ฮะ
อย่าติงติลูก ผมมันเต็มแม่ เออ อย่าติง อย่าติง อย่าติง
ปากกระมุม
อย่าติงลูกหลาน อย่าติง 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 ยังน้อยหนึ่ง ยังน้อยหนึ่ง นั่นๆๆ เบิ่งไก่พุ้น เบิ่งไก่พุ้น แต่ไก่ดิ ไล่นะ ไล่ไก่ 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 ไล่ไก่ลูก นั่นนะไก่นะ นี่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 อุ้ยเจ้าน้อยกะเละนี่ นี่งามนี่นี่งามนี่ งามนี่ งาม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 เออเสียงไว้ เสียงไว้มือลูกนะเออ เสียงมือเสียงมือลูกเสียงมือ เสียงมือไว้เสียงมือไว้ เสียงมือเด้อลูกเด้อเออเสียงมือไปเสียงใส่หู
แน่
อย่าติงติหำ
หือน้ำมันพืชลูกน้ำมันพืช น้ำมันพืช
อย่าติงติอย่าติงจะน่ากันแล้ว
เอา
น้ำมัน
โกนกระงางเข้าไปเลย
น้ำมันพืชลูก
อย่าตีลูกอะ จะน่ากันแล้วจะน่ากันแล้ว เนี่ยเราก็ไปอาบน้ำซาหัว
น่า
นอน น่ะมึงดูอีหยังอันนั้นน่ะนั่นเสือน่ะน่ะน่ะ นั่นได้เสือน่ะ เห็นบ่ ฮะ
เพราะว่าเพิ่นอยากนอนพี่น้องเพิ่นเลยงอแง
ห้ามเห็นบ่เสือ เห็นเสือบ่ นั่นได้น่ะเสือน่ะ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 เสือน่ะ มึงดูมันอ้าปากน่ะ อุ้ย
เพิ่นอยากนอนเพิ่นเลยงอแง
อุ้ย มันอ้าปาก
อืม พอก็ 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 หาลูกพ่อก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางหลังนี่มันคือเขื่อนคือต่ำแท้ลูก วายปากก็ได้
ปากกระมุม โอ้
เข้ามาให้มาประแคมเบิ่ง
เบิ่งเอาไม้ผู้ลูกผู้เอาไม้ตัดผมผู้
มา มันสิง่ายหลังมา ตัดผม ผมอาจจะปิ้วใส่ ผมอาจจะปิ้วใส่ ว้าโถอันนี้ก็ยังลำลาน
ไผสิคือโตนะ
ยังลำลานอยู่ อย่ามาอย่ามาผมอาจจะปิ้วใส่
โอ้ตัดผมแห่งกับเป็นตาสั่งพี่น้องเอ้ย แห่งขนาดเต็มจุลูอยู่
มันจะไหน
อ้ายผมน้องใหม่
อย่าทิ้งกันนะเฮ้ยโอ้ย กอกทื่นเอาได้นี่ ใหญ่ลงสิทำก็แทนเอาซื่อ
จักส่งยังโลดของอาไมนี่
อาหารไทย
จักส่งยังโลดน้องไม้นี่นะพี่น้องเอ้ย
บักน้ำส้มหยัง บ่ส้มส้มขูกขี้เป็ด บ่ลูก หึ ส้มขูกขี้เป็ดบ่ บ่เห็น นี่ เกิดบ่ใช่ บักน้ำน่ะส้มขูกขี้เป็ด บ่ลูก ตีนผมกะทั้งต่ำทั้งสูงทั้งสั้นยังยาวอยู่ อ่ะนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งลูก นั่งเบิ่งไม้ตัดผมน่ะ
ฮะ
มาห้ามก็จะติง นี่มึงดูมันยังเป็นหางนี่นี่ นั่นก็มาปะหอปกเกี้ย
เงยขึ้น
เป็นหยังระบาดนี่ บ่ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นอยากงอแงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น อันน่ะ เพิ่นอยากนอน
ตัดผม บังห้ามตัดแล้วบังห้ามคือมีแต่ติง นี่ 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 นี่
หำ แทน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นี่ นี่ หัวมันเจ็บแต่มาหิน
อันหนึ่งไปใส่ว่าเบอร์มันไปจกออกทงพุ่น
เขาเดียวเขาเดียวแม่ไปล้างให้ แม่บ่ล้างได้
หำหำ หำ โอ้ย ได้ทรงเก่าพี่น้องเอ้ย ลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย